สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีครับแล้วจะมี ข้างทางผ่านมาจะเจอสวนอินทผลัมนะครับ อ่าอำเภอชัยบาดาลครับ เดี๋ยวเรามา เข้าไปดูในสวนนะครับว่า จะมีพันธุ์อะไรบ้าง อินทผลัม อ่ะพี่อธิบายได้เลยมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อ๋อ มีสายพันธุ์เบรม อันแรกก็จะเป็นสายพันธุ์เบรมนะคะ เบรมนี่ก็จะมีเอ่อเปลือกบาง
ครับ
รสชาติก็ หวานนะคะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์บาฮี บาฮีก็จะมีสองสี
ครับ
มีบาฮีเหลืองกับบาฮีแดง
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีฮัสซาวีนะคะฮัสซาวีที่เราเห็นพี่พี่ปิดไว้ละ
อืม โอเค
อ่า ตอนนี้คือเขายังไม่แก่ ก็จะมีสายพันธุ์ฮัสซาวี อันนี้ก็จะสีเหลืองเหมือนกัน ลูกจะใหญ่
อันนี้อันนี้พันธุ์ฮัสวีเหรอ
อันนี้อบูบาเดีย อันนี้อบูบาเดียจะทานผลสุกค่ะ
อ๋อ แล้วมันจะฝาดไหมเวลา
ฝาดถ้าถ้าลูกดิบจะฝาดนี่นี่ลูกสุกอยู่เนี่ยค่ะ ลูกสุกอยู่นี่เด็ดชิมได้เลย
ลองมาชิมดูนะ
ค่ะนั่นแหละ ลูกสุกจะเป็นสีน้ำตาลแบบนั้น เนื้อเขาจะเยอะ
โอ้เนื้อเยอะมากเลย
ค่ะเยอะมาก
แล้วมีกี่สายพันธุ์ครับที่นี่
เอ่อสิบ สิบหกค่ะ
อืมอร่อยมาก อร่อยจริงๆ
เอากล้องส่องเนื้อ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 เยอะ
อือฮึ
เนื้อเยอะมาก
อร่อยมากดูดิ
แต่ถ้าทานดิบจะฝาด
และนี่อีกจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับเป็นลูกเรียวๆเล็กๆแต่ว่าอร่อยมากพันธุ์เบลมนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะสายพันธุ์เบลม
อร่อยมากเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะ อืม
เสียงกรอบ
อร่อยมากพี่ ก็ ที่นี่มีหลายสายพันธุ์ถ้าใครอยากมาที่นี่หรือ อยากติดต่อที่จะเอาไปต่อยอด มาที่นี่ได้ครับ ส่วนพี่เขา มีหลายสายพันธุ์ทีเดียวแล้วผมชอบพันธุ์นี้อร่อยมาก โอเคครับ อันนี้สายพันธุ์เบลมนะครับ หวานกรอบอร่อย
อ่ะเปลือกเขาจะบางเปลือกจะบาง
ลูกจะเรียวๆแต่ว่าอร่อยมาก ผมชิมดูแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับโอ้มีหลายสายพันธุ์ทีเดียวครับที่นี่ ไอ้ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรลิ้นจี่หรือว่าลำไย
ลำไยแดงค่ะลำไยแดงอินโด
อ๋อ มีต้นเดียวเหรอครับ
มีหลายต้นค่ะตรงนู้นก็มี
อันนี้กินได้เลยไหม
ได้เลยค่ะชิมเลย แต่เนื้อเขาจะน้อยแต่เขาจะหอมนะพอสุกมากๆเขาจะหอมมากเดินผ่านต้นนี้หอมแต่เนื้อจะน้อยแต่ว่าเม็ดเขาจะใหญ่
อืม ครับ พี่ลองแกะให้หน่อย
มันจะเป็นน้ำนะ มันจะเป็นน้ำให้ให้แฟนแกะให้ก็ได้มา มือพี่
อ่ะตรงนี้เป็นลำไย อินโดใช่ไหม มันมีน้ำเยอะใช่ไหมพี่
ค่ะ
สุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แดงอินโด
อืม อ๋อข้างในจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ใครที่ไม่เคยกินหรือยังไม่เคยชิมมาที่สวนนี้ได้ครับชื่อสวนอะไรนะพี่
อินทผลัมดีเจกอหญ้าค่ะ
อยู่อำเภอ
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับนี่ฮะจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมลองชิมดูว่าเปลือกเปลือกบางนะ
เปลือกบาง
มันก็เหมือนลำไยปกติแต่ว่ามันจะเป็นลำไยสีแดง
สีแดงเนื้อก็จะออกชมพูชมพู
Oh my god.
หน่อยๆหอมไหม หอม หอม
Oh my god.
พูดไม่ถูก พูดถูกได้คำเดียวคืออร่อยมาก โอ้ยพี่อร่อยมากพี่
ค่ะ
อร่อยมาก นี่ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะแต่เนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า
เนื้อไม่เยอะค่ะแต่ว่ารสหอมมากคือคือ
กลิ่นหอมแบบ
หอมหอม เดินผ่านต้นตอนเย็นๆเนี่ยกลิ่นหอมมาก
อืม อร่อยมาก
ค่ะ
นี่เป็นโลเท่าไหร่ครับ
มันมันเพิ่งติดผลผลิตใช่ใช่มันมันเพิ่งติดผลผลิตต้นยังเล็กอยู่
เดี๋ยวผมเก็บเก็บเก็บไปเพาะได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
ได้
นี่กำลังออกพอดีเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไปกันต่อครับ อร่อยมาก โอ้โหหมาดุด้วยนะ เข้าไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสวน
ค่ะบริเวณข้างในนี้จะเป็นสวนทั้งหมดเลยนะคะเป็นสายพันธุ์บาฮีบาฮีสีเหลืองค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีโซนข้างในนู้นอีกนะ ถัดข้างในไปข้างในนู้นจะมีต้นเล็กๆต้นนี้จะเป็น
แต่ไม่ควรเข้านะ <laughs> ไม่ควรเข้าไม่ควรเข้าแต่เห็นข้างนอกก็พอ
<laughs> ค่ะ
ใครสนใจที่จะมากินอินทผลัมครับมาที่นี่ได้
ค่ะ
สวนพี่เขามีเยอะ
ที่นี่เรามีคำคมให้ด้วยนะคะ
อ่าอ่าอ่าลอง
ที่นี่เรามีคำคมให้ด้วย
อ่านเลยครับอ่านเลย
อ่านะคะเป็นคำคมเพื่อชีวิตแล้วก็ชีวิตคู่เนาะ
อือฮึ
อ่าเขาบอกว่าถ้าเหมือนกันมากเนี่ยมันก็จะ เดินลำบาก
อือฮึ
อ่า แต่ถ้าต่างกัน อ่า ต่างคนต่างดีก็ต่างคนต่างไป
อ่า
อ่า
แล้วก็
อ่า
ต่างกันมากก็ไม่อยากจะเดินก็เดินไม่ไหว
อ่า ก็ยาก อ่ายากที่จะเดินไหว
อือฮึ
ยากที่จะเดินไหว
คู่ที่ตรงใจ
อ่าคือคู่ที่
คือคู่ที่ไป
ไปด้วยกัน
กันทน
อ่าคือผู้ที่ไปด้วยกันทน
เห็นไหม แล้วก็มีแต่ละคำนี้ก็จะมีรองเท้าแบบสภาพดีสภาพโอเค
ไม่ค่ะก็คือลักษณะว่าอ่า
คือเนี่ย ไม่เหมือนกันต่างคนต่าง
ใใช
ต่าง่ ดีใช่ไหม
ต่างคนต่างดีอ่าอันนี้แต่ถ้าต่างกันมาก
อืม ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่
แล้วนี่ก็อยู่ด้วยกันนานก็คือแก่ไปด้วยกันว่าอย่างนั้นหรือว่าเก่าไปด้วยกันทรุดโทรมไปด้วยกัน
เหมือนกันใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืมเข้าใจนะเข้าใจพี่เข้าใจทำ
อันนี้เป็น <laughs> เป็น เป็นการเป็นคำคมเพื่อชีวิตค่ะนำนำไปใช้ได้
อืม ที่นี่มีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์โทรที่นี่ศูนย์เก้าสี่สี่ห้าหกหกเก้าเก้าแปดค่ะ
ครับ ติดต่อได้ทุกเวลา
ค่ะ
วันทำการ
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สี่ห้าหกหกเก้าเก้าแปดดีเจกอย่าค่ะ
ครับผม นี่คือลำไยแดงอินโดครับที่ทางสวนได้ทำการทดลองปลูกนะครับก็เลย ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าต้นนี้ดกนะ เดี๋ยวผมลองเด็ดมาดูอีกลูกหนึ่งว่า จะเป็นยังไง แต่หอมครับผมลองชิมแล้วหอมมาก อืม ใครสนใจ ต้นพันธุ์ก็ที่นี่ได้ครับ เดี๋ยวมีเบอร์แล้วก็ ชื่อสวนแล้วก็ ใครอยากมาก็มาได้ครับที่ลพบุรี อำเภอชัยบาดาลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ นี่ก็อีก ต้นหนึ่งครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ทีเดียวครับที่นี่ ต้นอินทผลัม ใครสนใจที่จะ เอาไปต่อยอดนะครับมาได้ที่นี่ครับสวนพี่เขา อำเภอชัยบาดาลลพบุรีครับ
ได้สองพันละ
และที่นี่คือสวนอินทผลัมครับของดีเจก่อย่าครับ ก็มากันได้ที่นี่ครับ ลองมาชิมกันได้ที่นี่นะครับ หรือใครจะมาก็ติดต่อพี่ก่อย่าได้นะครับ